สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับเข้าสู่รายการแสงธรรมนำทางนะครับ EP นี้ก็เป็น EP พิเศษนะครับใน ฉบับพลังบุญแสงธรรมนำทางทุกท่านนะครับสวัสดีเพื่อนฆราวาสธรรมทั่วโลกเนาะนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปพิเศษเป็นคลิปแรกนะครับ หลังจากปกติแล้วอาจารย์จะออก ไลฟ์สดอยู่บ่อยๆนะครับทุกวันพระนะครับในช่องแสงธรรมนำทาง Facebook นะครับก็ไลฟ์สดมายังYouTube บ้างนะแต่ส่วนใหญ่ก็จะไลฟ์สดทาง Facebook ซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็โมทนาบุญกับทุกท่านนะครับที่ร่วมโมทนาบุญแล้วก็ พิสูจน์ธรรมนะพิสูจน์ธรรม ต่างๆนะครับที่อาจารย์ได้สอนไปเนาะทั้งทาง โลกก็ดีทางธรรมก็ดีนะครับเรื่องของการ ประพฤติปฏิบัติต่างๆนะครับในหลักธรรมคำสอนต่างๆที่พอจะแนะนำได้นะฉะนั้นก็อาจารย์ก็โมทนาบุญกับเพื่อนฆราวาสธรรมทุกท่านนะครับที่ ปรับภพภูมิเป็นนะครับแล้วก็ช่วยเหลือ ดวงจิตวิญญาณทำงานถวายองค์พระพุทธเนาะนะครับ สร้างบารมีให้กับตนเองเนาะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับนอกเหนือ เรื่องจากการถือศีลนะครับปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับแล้วก็สวดมนต์ภาวนาทักษะต่างๆเนี่ยนะครับที่เราประพฤติปฏิบัติอยู่อาจารย์ก็โมทนาบุญนะครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่อาจารย์ดูพวกเรามาตลอดนะครับ2 ปีที่ผ่านมาเนาะ นะครับก็บางท่านก็ก้าวหน้าเรื่องของสมาธิ นะครับเรื่องของสัจจะบารมีศรัทธา นะครับบารมีต่างๆนะครับเพิ่มขึ้นแล้วก็มีกำลังใจในเรื่องของการปฏิบัติต่างๆนะครับฉะนั้นในโลกทิพย์ เรื่องราวของโลกทิพย์เป็นเรื่องที่ลี้ลับสำหรับบางคนนะครับแต่ไม่ใช่เรื่องลี้ลับสำหรับนักปฏิบัติ นะครับมันก็อาจจะเรียนรู้ได้บ้างนะครับพิสูจน์ได้ยากสำหรับบางท่านนะครับแต่ถ้าเป็นลูกศิษย์อาจารย์ ก็จะมีหลักพิสูจน์เบื้องต้นง่ายๆสำหรับผู้เพียงมีแค่เพียงสมาธิเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับก็พิสูจน์ได้โดยใช้เรื่องของ เพนดูลัมนะครับลูกดิ่ง ร่วม พิสูจน์เรื่องของพลังงานต่างๆแล้วก็เรื่องของการยืดแขนหรือจะเป็นการกด ทั้ง3รูปแบบ แต่ส่วนใหญ่อาจารย์จะสอนในเรื่องของลูกดิ่งนะครับแล้วก็เป็นการฝึกสมาธิไปในตัวนะครับเรื่องของการสมาธิเรื่องประสานกำลังประสานจิตต่างๆนะครับพ่อแม่ครูอาจารย์เนี่ยเพื่อประสาท พลังงานนะครับความคิดสติปัญญาต่างๆนะครับที่จะพอสัมผัสพ่อแม่ครูอาจารย์ได้แล้วก็สื่อ มาให้เราได้รู้ได้นะครับ ก็หลายๆเรื่องราวที่อาจารย์ได้ นำเรื่องราวในโลกทิพย์นะครับมาเผยแพร่มาเล่าสู่กันฟัง แล้ว ฉบับพลังบุญนะครับ ไม่ใช่เชื่ออย่างเดียวศรัทธาอย่างเดียวต้องพิสูจน์ได้ด้วยถ้าเกิดอาจารย์บอกอย่างนี้นะครับอย่าเพิ่งเชื่ออาจารย์ และลองพิสูจน์ดูทั้งทางบ้านนะครับสามารถพิสูจน์ได้โดยที่ เพียงแค่ตั้งคำถามแล้วก็สามารถรู้คำตอบได้เลยว่าสิ่งที่อาจารย์พูดเรื่องนี้จริงหรือไม่หรืออาจารย์พูดโกหกนะครับแล้วก็อาจารย์ก็สอนเรื่องนี้มาตลอด2 ปีกว่าๆที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ใครที่เพิ่งเริ่มเข้ามาฟังนะครับ ก็ต้องติดตามตั้งแต่เริ่มแรกๆเนาะนะครับฉะนั้นไม่เข้าใจแน่นอนเพราะอาจารย์จะสอนเข้มข้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ทบทวนกันนะครับว่าหน้าที่ของพวกเราถ้าเกิดทำได้เนี่ยมันดีอย่างไรนะครับมันเป็นสะพานบุญให้เรานะครับแล้วก็พิสูจน์ทำได้จริงเพราะว่าโลกของเรานะครับไม่ได้ เว้นว่ายแต่เกิดอย่างเดียวนะครับมันยังมีภพภูมิอีกหลายภพภูมิมากๆเลยและก็ส่วนใหญ่เวลาเราเปลี่ยนร่างแล้วเนี่ย ก็จะ ล่องลอยมากกว่าขึ้นสวรรค์หรือตกนรกนะครับฉะนั้นเวลาเราทำหน้าที่ปรับภพภูมิเนี่ยเราจะเห็นดวงจิตวิญญาณ สถานที่ต่างๆเนี่ยเวลาสัมผัส เวลาตรวจสอบศึกษาเรียนรู้เนี่ยจะเยอะมากนะครับที่มันซ้อนทับกันนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของภพภูมิที่ติดภพติดชาติแล้วก็จะมีบางส่วนที่อาจารย์เปิดเผยนะครับอีก2ภพภูมิให้ได้รู้กันนะครับฉะนั้นมันมีอีกเยอะเลยหลายภพภูมิที่เราไม่รู้นะครับฉะนั้นไอ้สิ่งที่เราไม่รู้เนี่ยนะ ไม่ใช่ไม่มีแต่เราต้องพิสูจน์ให้ได้ว่ามันมีอย่างไรนะครับฉะนั้นอันนี้คือส่วนหนึ่งที่เราทำหน้าที่แล้วก็ ทำงานถวายองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระแม่ครูอาจารย์นะครับก็คือการปรับโลกทิพย์นั่นเองนะปรับโลกทิพย์ให้สมดุลนะครับ วันนี้ก็เป็นวันพิเศษนะครับวันหนึ่ง ที่จะพูดคุย กับพวกเรา เรื่องของสิ่งต่างที่ลงมาให้อาจารย์ นะครับได้นำมาเผยแพร่ วันนี้จะพูดถึงพุทธมหายันต์นะครับพุทธมหายันคืออะไร คือยันตัวอักษรมหาศาสตร์นะครับในโลกทิพย์ ที่อาจารย์ได้เรียนรู้ในโลกทิพย์นะครับแล้วก็ปฏิปต่อ นะครับในโลกทิพย์เนี่ย นำมาเขียน เป็นยันอักษรศาสตร์นะครับอักษรศาสตร์หรืออักษรมหาศาสตร์หรืออักษรศักดิ์สิทธิ์นะครับที่มีอยู่ในโลกทิพย์นะครับฉะนั้นยันที่เขียนไปเนี่ย ไม่ได้เหมือน ยันต่างๆนะครับที่มีลักษณะ จะเป็นรูปแบบของขอม นะครับจะเป็นตัวเชอตัวต่างๆภาษาบาลีต่างๆเรื่องต่างๆที่เขียนกันที่พ่อแม่ครูอาจารย์สืบทอดสอนกันมานะครับแบบนี้อาจารย์ไม่เคยเรียนนะอาจารย์ไม่เคยเรียนถามว่าเคยเห็นไม่เคยเห็นบ่อยๆผ้ายันที่พ่อแม่ครูอาจารย์แจกมานะครับแล้วก็ศรัทธาแล้วก็เชื่อ ทานเนี่ยเราก็เก็บไว้เราก็ นำมาเรียนรู้นะครับต่างๆเนี่ยอาจารย์ก็เก็บไว้เยอะมากแต่ไม่รู้ว่าสิ่งเหล่านี้มีพุทธคุณมากน้อยเพียงใดนะครับแต่เราเชื่อมั่นว่า บูชาแล้วเนี่ยดีศรัทธาแล้วดีนี่คือความเชื่อความศรัทธาแต่ยังไม่สามารถพิสูจน์เรื่องของ พลังนะว่าหนุนนำจริงหรือเปล่ามีพลังจริงหรือเปล่านะครับวันนี้อาจารย์จะสอน เกี่ยวกับว่าการพิสูจน์ การตรวจสอบ อักษรต่างๆนะครับจะเป็นเลขยันต์ต่างๆเนี่ยเราสามารถพิสูจน์ในเรื่อง ของพลังงานเนี่ยในฉบับพลังบุญเนี่ยสามารถพิสูจน์ได้อย่างไรเนาะอาจารย์ก็ได้เคยสอนในไลฟ์สดแล้วนะครับ ฉะนั้นอักษรมหาศาสตร์เนี่ยนะครับ เมื่ออาจารย์ปฏิปต่อมานะครับก็นำมาเขียนทั้งจะเป็นยันองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่อยู่ในโลกทิพย์นะครับเนี่ยที่อยู่ในโลกทิพย์อาจารย์ก็ อัญเชิญมาแล้วก็ปฏิปต่อแล้วก็นำมา เขียนเป็นปฏิปต่อจนครบร้อยนะเต็มร้อยบริบูรณ์ใหม่ๆอาจจะเขียน ขาดนะครับหรือเกินเนี่ยพลังงานก็จะไม่มีจะไม่เกิดขึ้นนะครับ อักษรศาสตร์มหาศาสตร์ต่างๆเนี่ย เมื่อเราเขียนนะครับเวลาเราเขียนอาจารย์เขียนเนี่ย ก็จะมีพ่อแม่ครูอาจารย์เนี่ยก็เรียกว่าร่วมด้วยในการเขียนทุกครั้งทำให้อักษรมหาศาสตร์ทุกตัวเนี่ยก็จะมีเทวดาครอบทุกตัวโดยที่ยังไม่ต้องอาราธนาหรือทำพิธีปลุกเสกหรืออัญเชิญมาใดๆเลยเพราะเป็นอักษรมหาศาสตร์ที่มีพลังในตัวแล้วก็มีญาณบารมีในตัวนะครับซึ่งจะแตกต่างกับยันที่เรียนกันนะยันที่เรียนกัน อันนี้แตกต่างเพราะว่ายันที่ผ่านมาก็คือออกมาจากโลกทิพย์ทั้งหมดเลย อาจจะมีคล้ายบางตัวจะเป็นอุณโลมแต่ถ้าเป็นอุณโลมธรรมดาก็จะไม่มีพลังนะครับ แต่เมื่อเขียนร่วมกับตัวมหาศาสตร์นะครับก็จะมีพลังทันทีเลยนี่ก็เป็นเรื่องแปลกที่อาจารย์ ได้มาจากโลกทิพย์นะครับทีนี้ยันทั่วไปเนี่ยเวลาพ่อแม่อาจารย์เขียนก็จะมีคำบริกรรมคาถาพระคาถาต่างๆแต่ละบทแต่ละบทไปอันนี้อาจารย์ไม่เป็นนะครับอาจารย์ไม่เป็น นะครับแล้วแต่พ่อแม่ครูอาจารย์ตามกำลังของจิตก็จะมี ฤทธิ์ตัวอักษรต่างๆในลักษณะของยันเหมือนกันขึ้นอยู่กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์นั้นว่ามีพลัง มีสิทธิมีบารมีแล้วเวลาเขียนยันก็จะเกิดพลังที่ดีเช่นเดียวกันนะครับแต่วันนี้อาจารย์จะสอนเรื่องของ การตรวจสอบยันนะครับแล้วก็เรียนรู้ว่ายัน ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับยันอักษรมหาศาสตร์ต่างๆแล้วก็ยัน ในโลกทิพย์เนี่ย ดีหรือไม่นะครับ บูชาแล้วดีหรือไม่หรือ มีไว้กับตัวเองเนี่ยดีหรือเป็นยันเหมือนปกติทั่วไปนะครับ ยันเหมือนปกติทั่วไปนะครับอันนี้อาจารย์ไม่พูดถึงเนาะนะครับอาจารย์ไม่ได้เรียนรู้มาก็เลย ไม่ได้ อาจจะพูดไม่ลึกเนาะเพราะอาจารย์ไม่เคยเรียนมานะครับส่วนยันในโลกทิพย์นะครับก็จะตอนนี้ที่อาจารย์เขียนก็คือยัน องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ แล้วก็ ใส่วันเดือนปีเกิดให้ตรงจุดนะครับก็จะเกิดพลังแล้วก็หนุนนำ นะหนุนนำดวงชะตาของเราสองก็คือยันที่เขียนใน ยันหนุนดวงนะครับซึ่งยันหนุนดวงอาจารย์ยังไม่ได้เขียนเป็นเรื่องเป็นราวนะครับแต่ก็จะมีลักษณะเขียนใส่ตัวเลขให้ตรงเช่นเดียวกันนะครับก็จะเขียนในผืนใบใหญ่ก็จะหนุนนำเรื่องของทำมาค้าขึ้นค้าขายต่างๆนะครับเกี่ยวกับธุรกิจต่างๆสามารถหนุนตัวเลขได้จริงๆนะครับ คำว่าหนุนในตัวเลขได้จริงๆก็คือหมายความว่า เวลาเขียนยันเสร็จแล้วเนี่ยเวลาใส่วันเดือนปีเกิดของผู้ที่ ครอบครองเนี่ยนะครับ ถ้าใส่ตรงตัวนะครับแล้วก็ เวลาใช้ลูกดิ่งตรวจสอบเนี่ยนะครับก็จะเกิดพลังที่หมุนแสดงว่าพลังงานเกิดขึ้นแล้วนะครับแต่ถ้าใส่ตัวเลขผิดวันเดือนปีเกิดผิดช่องเมื่อไหร่ พลังงานลูกดิ่งก็จะไม่แกว่งนะครับลูกดิ่งก็ไม่แกว่งพลังงานก็ไม่สามารถผลัก และไม่สามารถรับรู้พลังงานที่ผ่านมือเราได้นะครับในการพิสูจน์เนาะเบื้องต้นที่เราสามารถพิสูจน์ได้นะครับฉะนั้นถ้าเกิดยันเขียนสำเร็จแล้วเนี่ย แล้วถูกโฉลกกับ ผู้ครอบครองเนี่ยก็จะหนุนนำ ในเรื่องของต่างๆที่เราตั้งจิตอธิษฐานแต่ถามว่าการมียันเนี่ยทำให้เรารวยไหมไม่ใช่ นะครับ มียันแล้วเนี่ยทำให้เรา <coughs> มีบารมีมากขึ้นไหมไม่ใช่ แต่ยันนะครับ อักษรมหาศาสตร์หรืออักษรศักดิ์สิทธิ์เนี่ยที่โลกทิพย์เนี่ย ถ้าเกิดเรามีเชื้อของพลังบุญอยู่แล้วเช่นบุคคลนั้นเป็นคนที่ชอบตักบาตร ทำบุญบ่อยๆรักษาศีลรักษาธรรมนะครับแต่บารมีเรียกว่าโชคลาภมีนะโชคลาภมีแต่ ไม่สามารถส่งผลได้ นะครับแต่พอเขียนยันตรงนี้ปุ๊บเนี่ย ตัวเลขไปอยู่เทวดาส่งเสริม ให้เกิดมรรคเกิดผลตรงนี้คือหมายความว่าเกิดโชคเกิดลาภได้อันนี้เป็นไปได้ นะครับเพราะว่าเทวดาหนุนนำเพราะยันเขียนไปแล้วแล้วก็ทุกตัวทุกกระมีเทวดาลงมาโดยที่ไม่ได้อัญเชิญเลยนะครับยังไม่ได้เข้าพิธีเนี่ยก็จะมีเทวดาแล้วเมื่อเราตั้งจิตไปเมื่ออาจารย์เขียนตั้งจิตไปเนี่ย พลังงานเหล่านี้นะครับเทวดาครอบนี้ก็จะ หนุนนำ ตามวันปีเกิดและผู้ที่ศรัทธาในผืนยันนั้น แล้วก็เชื้อที่มีอยู่แล้วนะครับก็จะเพิ่มขึ้นเรียกทวีคูณ แต่ถ้าเกิดเราไม่เป็นคนที่ไม่ตักบาตรเลยนะครับไม่รักษาศีลไม่ทำบุญทำทานเลยนะครับขออย่างเดียวอันนี้ยากนะยากมาก นะครับเพราะว่า อักขระ ต่างๆในโลกทิพย์ยันโลกทิพย์นะครับเมื่อใส่วันเดือนปีเกิดแล้วเนี่ยเรียกว่าหนุน นะครับทวีคูณขึ้น แต่ต้องมีเชื้อทุนเดิมก่อน ถ้าไม่มีทุนเดิมปุ๊บเนี่ยการหนุนนำเนี่ยเป็นไปไม่ได้ นะการหนุนนำเป็นไปไม่ได้เพราะไม่รู้จะหนุนอะไรนะครับแต่ก็มี เป็นคนที่มีโภคทรัพย์อยู่แล้วเนี่ยนะครับในโลกในอดีตชาติมาหรือปัจจุบันชาติมาแต่ถูกตัวขวางนะครับไม่สามารถ ให้เกิดผลได้ตัวนี้ก็เป็นการหนุนให้เกิดมรรคผลให้เกิดผลเร็วขึ้นนะครับให้เกิดสิ่งที่ดีงามเร็วขึ้นเข้ามาแก่ตัวเร็วขึ้นนะครับอันนี้พูดง่ายๆ ต้องมีเชื้อแห่งบุญแห่งทานในอดีตหรือปัจจุบัน นะครับฉะนั้นยันจะส่งผลได้ถ้าเกิดไม่มียันก็เป็นยันที่ศักดิ์สิทธิ์เหมือนเดิมแต่การส่งผลไม่สามารถทำให้ กองบุญที่เราไม่เคยทำเนี่ยกระเพื่อมได้เพราะเราไม่เคยสร้างกองบุญเลยนะครับฉะนั้นเราต้อง รักษาศีลถวายทานบ่อยๆทำสิ่งดีๆบ่อยๆนะครับและทุกอย่าง มันจะเข้ามาแล้วยันอากาศและยันต่างๆในโลกทิพย์ก็จะหนุนนำให้เรา มั่งมีขึ้นในทางโลกนะครับเพื่อสานต่อในทางธรรม นะครับก็เดินต่อในทางธรรมได้โดย ทำให้เราไม่เครียดเนาะไม่เครียดเพราะเรา มีต้นทุนทางโลกที่ดีงามหมายความว่า เรื่องของกำลังต่างๆนะครับอุปสรรคต่างๆมันก็ลดลง เดินเส้นทางธรรมก็เดินได้คล่องตัว ปัจจุบันนี้การเดินเส้นทางธรรมเราทำมาหากินอยู่ทุกวัน นะครับถ้าเกิดไม่คล่องตัวอะไรต่างๆเนี่ย มันก็เป็นอุปสรรคอย่างใหญ่หลวงเลย ที่จะต้องทำมาหากินแล้วกว่าจะเดินทางธรรมได้สวดมนต์ภาวนาได้เนี่ย มันก็เป็นอุปสรรคทางใจอย่างหนึ่งนะครับถ้าเรา ปลดล็อกตรงนี้นะครับแล้วคล่องตัวในการเดิน ชีวิตก็จะคล่องตัวเรื่องของการปฏิบัติเช่นเดียวกันนะครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับไม่ได้ 100% ว่ามียันและรวยเลยไม่ใช่ถ้ามีเชื้อเดิมได้ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาลองดูว่ายันแต่ละตัวแต่ละตัวที่อาจารย์เขียนไปเนี่ย เมื่อใส่วันปีเกิดแล้วเนี่ยนะครับวันนี้อาจารย์ลองเขียนเป็น 4-5 ใบเนาะนะครับ 4-5 ใบด้านหลังเป็นขนาด1 เมตรที่อาจารย์เขียนไปนะครับ แต่ละผืนยันอาจารย์ใช้เวลาหลายชั่วโมงนะครับเพราะว่าต้องประสานกับพ่อแม่ครูอาจารย์ในการเขียนแต่ละบุคคลแต่ละบุคคลนั้นๆฉะนั้นทุกตัวอักษรที่เขียนไปเกิดพลังทั้งหมดนะครับเกิดพลังทั้งหมดยันพวกนี้ยันนะครับ สามารถซีล็อกถ่ายเอกสารไปได้พลังเกิดขึ้นไหมเกิดขึ้นกึ่งหนึ่งนะครับแต่ไม่ได้มีวันเดือนปีเกิดฉะนั้น มีกำลัง นะครับหนุนนำแต่ไม่ได้หนุนนำเจาะจงนะครับฉะนั้นมันต้องใส่วันเดือนปีเกิดถึงจะเจาะจงและตั้งจิตอธิษฐานจิตตอนที่เขียนไปถึงจะครบบริบูรณ์นะครับ สองก็คือยันพวกนี้นะครับถ้าเกิดใครเอาไปเขียน นะครับเพราะว่า สามารถนำไปเขียนได้เลียนแบบได้ทุกอย่างเลยแต่ไม่ก่อเกิดพลัง เพราะอาจารย์เวลาเขียนไม่ได้ท่องคาถาแต่ใช้จิตในการเขียน ทำให้เกิดกำลังนั่นเองนะครับนี่คือการแตกต่างอันนี้ลองพิสูจน์ดูว่าสิ่งที่อาจารย์พูดจริงหรือไม่ฉะนั้นลูกศิษย์ของอาจารย์นะครับเพื่อนกันว่าทำทั้งหมดทั่วโลกเนี่ยมีลูกดิ่งอยู่แล้วมีลูกดิ่งอยู่แล้วมีการยืดแขนอยู่แล้วลองดูซิว่า จริงหรือไม่เนาะจริงหรือไม่นะครับ พิสูจน์ด้วยนะครับ วันนี้อาจารย์จะ เล่าเรื่องของยันอันนี้เป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งที่วันหนึ่งนะครับ มาเจอยันในโลกทิพย์ ตัวนี้ตั้งจิตอยากจะเห็นเพราะอาจารย์เห็นยันพระพุทธเจ้าเยอะนะครับที่ว่าแม่อาจารย์เขียน นะครับเป็นนะโมพุทธายะแล้วก็จะเขียนต่างๆสวยงามนะครับแต่ยันในโลกทิพย์ดูแปลกตาอาจจะไม่ได้สวยเหมือนภาษาที่เราคุ้นเคยนะครับแต่ก่อเกิดพลังและมีเทวดาลงมาครอบทุกตัวอักขระและก็จะมีพลังทุกตัวเลยนะครับ เอาละเดี๋ยวเราไปสู่กันว่าเราจะไปสู่อย่างไร ครับนี่ก็เป็น แผ่นยันนะครับที่อาจารย์ได้เขียน นะครับ อาจจะเขียนไม่ได้สวยมากมายนะครับเพราะว่า เป็น 3-4 แผ่นแรกที่อาจารย์เขียนไป นะครับตรงกลางนี้เป็น ยันประจำองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันนะครับนี่เป็นอย่างนะครับแล้วก็รายล้อมด้วย ตัว อักษรมหาศาสตร์นะครับอักษรมหาศาสตร์ทุกตัวเลย เห็นทุกตัวเลยคล้ายๆอุณโลมนะครับแต่ว่าเขียนแบบตัวมหาศาสตร์แบบโลกทิพย์นะครับแต่ยันนี้เป็นยันประจำองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่มีที่ไหนแน่นอนนะครับอันนี้คือถอดมาจากโลกทิพย์ นะครับจริงหรือไม่เดี๋ยวมาพิสูจน์กันนะครับ ทุกตัวเลยที่อยู่ทั้งมุมซ้ายมุมขวานะครับ การพิสูจน์เรื่องของพลังงานไม่ยากอาจารย์จะสอนให้นะครับ เหมือนกับการตรวจสอบวัตถุมงคลเช่นเดียวกันนะครับถ้าวัตถุมงคลจะเป็นพระจะเป็นอะไรต่างๆที่ปลุกเสกมีพลังงานเนี่ยนะครับใช้คำว่ายาวันเตยาวันเตก็คือหน่วยของพลังงานนะครับจากนั้นเรามาดูว่าผืนยันผืนนี้ จะมีพลังงานหรือไม่นะครับยังไม่ต้องรู้ถึงยาวันเตยาวันเตก็คือหน่วยของพลังงานเช่น ถ้าเป็นทางโลกก็คือเม็ดกำลังนะครับอะไรต่างๆเซนติเมตรนะครับอันนี้คือหน่วยถ้าเป็นพลังงานใช้คำว่าหน่วยยาวันเตนะครับจากนั้นมาดูว่ายาวันเต มีหรือไม่นะครับโดยทดสอบพลังงานเบื้องต้นก่อนทีนี้โดยใช้การใช้โดยใช้ลูกดิ่งเพนดูลัมนะครับ ที่มีมานานแล้วตั้งแต่ฝรั่งหรือเป็นคนจีนหรือเป็นต่างๆเนี่ยมีทุกยุคพระพุทธเลยนะครับแล้วก็มีการสืบทอดในครอบครัวนะครับลูกดิ่งนะครับ จะใช้อะไรดิ่งก็ได้นะครับทางบ้านสามารถหาลูกดิ่งได้ก็ตั้งจิตวางเบาๆนะครับหมุนซ้ายหมุนขวาได้นี่ก็เป็นลูกดิ่งองค์ ครูนะที่อาจารย์ทำพิธีปลุกเสกแล้วนะครับฉะนั้น ถ้าเกิดเลขยันมีพลังงานนะครับแค่เพียงวางเบา ดูมืออาจารย์นะอาจารย์ไม่ได้แกว่งนะครับพลังงานก็จะหมุนละ ยกเพื่อตัดกำลังใหม่ ก็ตั้งนะโมสามจบข้าพเจ้าขอขมาขอศึกษารู้ขอขมาหากยันตรงกลางเนี่ยเป็นยันประจำองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันแล้วจริงแล้วก็มีพลังงานแล้วจริงนะครับขอให้หมุน นะครับ หมุน ขอมาอีกครั้งแล้วขอพิสูจน์อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ยกวางไว้นะครับ ถ้ามีพลังงานก็จะหมุนเลยนะครับแสดงว่ามีพลังงานนะครับทางบ้านลองศึกษาเรียนรู้ได้นะครับ ลองดูซิว่าตัวมหาศาสตร์นะครับที่รายล้อมทั้งหมดเลยแล้วก็มียันองค์พระมาเล็กๆเนี่ย มีพลังงานหรือไม่ ลอง ที่ตัว ให้มันตรงกับตัวอักษรมหาศาสตร์นะครับลองดู ดูมืออาจารย์นะอาจารย์ไม่ได้แกว่งนะครับไม่ได้ใช้พลังจิตด้วยนะครับลองดูนะ ตัวนี้ไปดูลองตัวนี้สิ หมุนนะครับแล้วก็เป็นยันองค์พระสัมมาเล็กๆลายล้อมนะครับล้อมเนี่ยอาจารย์ก็ลองดูซิหมุนไหมนะครับ หมุนนะครับนี่เบื้องต้นเรารู้แล้วว่ามีพลังงานนะครับมียันเตฉะนั้นเรามาดูซิว่ารูปนะครับที่อาจารย์เขียนไปเนี่ยมีพลังงานไหม นะครับ ลูกดิ่งดิ้นไม่มีพลังงาน นะครับเพราะตัวนี้ไม่ใช่ตัวอักษรมหาศาสตร์นะครับที่เป็น ในลักษณะที่เขาเขียนยันกันทั่วไปอาจารย์เอามาใส่ นะอันนี้ นะครับเพื่อความสวยงาม นะครับแต่ไม่ได้มีพลังนะครับแต่ เพื่อมาเขียนต่อยอดเรื่องของอักษรศาสตร์ต่างๆแต่ถ้าเป็นยันตัวนี้ไม่มีพลังนะครับลองดูนะลองดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่มีนะครับเพราะลูกดิ่งจะดิ้นถ้าเกิดมีก็จะหมุนนะครับ นี่คือตัวอาจารย์เองนะครับ ลองศึกษาดูได้นะครับทุกตัวเลย อันนี้ก็เป็นยันมหาศาสตร์เช่นเดียวกันนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่มีตัว นี้ก็จะไม่หมุนเช่นเดียวกันฉะนั้นลองเอายันแต่ละยัน ลองมาที่เรามีที่บ้านนะครับลองมาตรวจสอบดูถ้าเกิดใครเคยฝึกเพนดูลัมหรือลูกดิ่งนะครับเราสามารถพิสูจน์ตรวจสอบได้ นะครับ มาลองดูผืนยันผืนอีกผืนหนึ่งที่อาจารย์เพิ่งเขียนไป นี่ใช้เวลาประมาณ ครึ่งชั่วโมงผืนนี้นะครับตั้งจิตใหม่ นะครับ หมุนนะครับ ส่วนใหญ่อาจารย์จะเขียนอยู่ 2-3 ตัวนะครับเพราะว่าไม่จำเป็นต้องเขียนตัวอื่นเลยเพราะว่าถ้าเกิดมีพลัง แล้วเนี่ยก็หมุนไป อาจารย์จะใส่วันเดือนปีเกิดของอาจารย์ทั้งหมดเลยนะครับฉะนั้นของใครของมันนะครับไม่สามารถ บูชาได้ก็ต้องใส่วันเดือนปีเกิดถ้าเกิดใส่วันเดือนปีเกิดแล้วเนี่ย ไม่หนุนนำนะครับดูซิว่าหนุนนำไหมถ้าหนุนนำก็จะแกว่งกันทีในตัวเลขนะครับ นี่เขาเรียกว่าแกว่งแต่ถ้าเกิดไม่หนุนนำก็จะไม่แกว่งนะครับก็จะดิ้นเหมือนกัน นะครับอันนี้ก็เป็นเบื้องต้นที่อาจารย์ สอน อยู่แล้วปกติเรื่องของพลังงานต่างๆนะครับเราก็สามารถพิสูจน์ได้นะเริ่มพิสูจน์ได้นี่หลายๆยันเลยที่อาจารย์เขียนไปนะครับ นี่ลองดูซิหมุนไหม หมุนนะครับถ้าเราเคยเห็น ฝรั่งเนี่ยนะครับ เนี่ยก็จะหมุนแต่ถ้าเกิดไม่ใช่ยันถ้าเกิดไม่ใช่ยันอักษรศาสตร์ก็จะไม่หมุนนะครับอันนี้พิสูจน์อย่างนี้ นะอันนี้ก็ อาจารย์มาเล่าสู่ฟังเรื่องของ ยันนะครับ นะครับอันนี้ให้ศึกษารู้กันนะว่า น้อยก็เป็นอนุสรณ์กิโลรี่ไปนะครับ เอาละเป็นไงล่ะครับเป็นการพิสูจน์เรื่องของพลังงานในตัวอักขระอักษรมหาศาสตร์นะครับใน ยันที่อาจารย์เขียนไปนะครับลักษณะคล้ายๆกับพ่อแม่ครูอาจารย์ท่านอื่นแหละที่เขียนลงผ้าใบเนาะที่มีชื่อเสียงต่างๆอาจารย์ก็เลยมาประยุกต์ลงในผ้าใบนะครับแล้วก็ ถ่ายทอดลงมาอะไรต่างๆถ้าเกิดลงมาอาจารย์ก็จะมาเขียนเป็นอนุสรณ์ไว้นะครับเป็นแกลเลอรี่ไว้แกลเลอรี่ไว้นะครับ แล้วก็ เนี่ยก็เรียกเป็น แกลเลอรี่ เป็นสมบัติทางธรรมนะเป็นสมบัติทางโลกทิพย์นะครับที่อาจารย์เขียนไว้ อนุสรณ์เป็นแกลเลอรี่ให้กับคนรุ่นหลังไว้นะครับให้เรียนรู้ว่านี่คือตัวอักษรมหาศาสตร์นะครับที่ไม่ได้พบเจอกันง่ายๆเนาะนะครับอันนั้น อาจารย์กว่าจะเขียนได้ตรงนี้ก็ต้องขอบารมีพ่อแม่ครูอาจารย์องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพ่อแม่ครูอาจารย์ทุกๆพระองค์เลยนะครับจะเป็นองค์พราหมณ์ต่างๆที่ลงประสิทธิ์ประสาทวิชาให้อาจารย์ นะครับเขียนปฏิปต่อนะครับเรียบเรียงไปนะครับ ตามสิ่งนั้นๆที่อาจารย์ปรารถนาอยากจะเรียนรู้นะครับฉะนั้นก็เป็นสิ่งอย่างหนึ่งนะครับอัศจรรย์ใจอย่างหนึ่งว่า อาจารย์เขียนได้ละนะครับสำเร็จแล้วในรูปแบบแบบหนึ่งนะครับอนาคตอาจจะเขียนหลายแบบเนาะเขียนหลายแบบนะครับอาจารย์เลยลงรูปยันในเพจนะครับใน Facebook นะเพจแสงธรรมนำทาง นะครับแล้วก็ในเพจวัตถุมงคลต่างๆลองเอารูปนะครับแล้วเอาลูกดิ่งเซฟภาพนะครับเอาลูกดิ่งวางได้นะครับโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับทุกคนเลยพิสูจน์ธรรมเรื่องนี้เป็นเรื่องของพลังงานนะครับจริงๆเราเรียนรู้กับพลังงานจะเป็นวัตถุมงคลพระจิตวิญญาณต่างๆหลักการเดียวกันเลยนะครับแต่วันนี้จะพูดถึงเรื่องของ พุทธมหายันนะพุทธมหายันยันในโลกทิพย์ นะครับต่อไปอาจารย์จะเขียนยันโลกทิพย์ลงมาเรื่อยๆนะครับตามที่พ่อแม่ครูอาจารย์ประสาท ให้ตอนนั่งสมาธิมาแล้วก็ปฏิปต่อเขียนไปนะครับ ก็เป็นบุญตากับอาจารย์แหละเป็นบุญกับอาจารย์แหละนะครับที่เขียนแล้วเนี่ยอยากจะบอกทุกท่านว่า ยันนี้คือยัน มหาศาสตร์ยันของโลกทิพย์ฉะนั้นต้นทางคืออาจารย์ปลายทางอยู่ที่ทุกท่านปลายทางถ้าเป็นศิษย์ของอาจารย์ทุกคนก็สามารถตรวจสอบได้นะครับอย่าเชื่อและศรัทธาและพิสูจน์ไม่ได้เชื่อศรัทธาและพิสูจน์ได้นะครับถึงเราจะสามารถ เรียนรู้ได้จริงว่าสิ่งที่เราประพฤติบัติเนี่ยนะครับหรือเราศรัทธาจะบูชาสิ่งใดเนี่ยพิสูจน์ได้เบื้องต้นแล้วนะครับว่ามีพลังงานไหม หนุนนำไหมนะครับดีหรือไม่ไม่ดีหรือไม่ เราจะไม่ ตกเป็นเครื่องมือของใครนะครับและเราสามารถมีภูมิธรรมของเราด้วยในเรื่องของพลังงานนะครับเวลาเราสามารถนำไปประยุกต์ใช้หลายๆอย่างเลยเรื่องของพลังงานในบ้านก็ดีตรวจสอบจิตวิญญาณในบ้านก็ดีอะไรหลายอย่างในบ้านก็ดีนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของ การพิสูจน์ตรวจสอบศึกษาเรียนรู้ยันพุทธมหายันยันในโลกทิพย์เอาละนะครับวันนี้โมทนาครับเจอกันคลิปต่อไปนะวันนี้เป็นคลิปพิเศษนะครับ พุทโธพุทโธพุทโธ